คำว่าหยกฮกลกซิ่วคืออะไร คำว่าฮกลกซิ่วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับอัญมณีที่เป็นหยกนะคะ เนื่องจากว่าหยกเนี่ยจะสามารถมีหลาย ๆ สีได้ในชิ้นเดียว และถ้าชิ้นไหนนะคะที่มีสามสีในชิ้นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นกำไลหยก หรือว่าอาจจะเป็นสร้อยแขนหยกในเม็ดเดียว หรือว่าในกำไลหนึ่งวงนะคะ แล้วมีสามสีในชิ้นเดียวกันเนี่ย เราก็จะเรียกว่าฮกลกซิ่วนั่นเองค่ะหยกฮกลกซิ่วนะคะ ก็จะมีความเชื่อกันว่าเป็นหยกที่มีความมงคลแก่ผู้สวมใส่นะคะ เนื่องจากว่าฮกลกซิ่วเนี่ยจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้าทั้งสามองค์นะคะ ซึ่งแต่ละองค์ก็จะเป็นตัวแทนของสิ่งมงคลแต่ละสิ่งนะคะ ซึ่งทุกคนจะต้องการค่ะ ซึ่งหยกฮกลกซิ่วเนี่ยก็จะเป็นหยกที่ขึ้นชื่อว่าค่อนข้างหายากนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในหนึ่งชิ้นเนี่ยก็มักจะมี หนึ่งถึงสอง สี แต่ว่าถ้าชิ้นไหนมีถึงสามสีในชิ้นเดียวกันเนี่ยก็จะถือว่ามีมงคลมากๆเลยค่ะ และเทพเจ้าทั้งสามองค์ที่เรียกว่าฮกลกซิ่วเนี่ยก็มาจากเทพเจ้าองค์ที่หนึ่งหรือที่เรียกว่าฮกเนี่ยจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยและก็เงินทองนั่นเองค่ะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์หรือ wealth นั่นเองค่ะ และเทพเจ้าองค์ที่สองก็คือลกนะคะ ลกก็คือเทพเจ้าที่เป็นตัวแทนแห่งอำนาจวาสนาบารมีและเกียรติยศนะคะ ซึ่งถ้าใครๆได้ครอบครองก็จะมีทั้งสามอย่างนี้ด้วยค่ะ ส่วนเทพองค์สุดท้ายนะคะก็คือซิ่ว ซิ่วหมายถึงเทพเจ้าที่เป็นตัวแทนของอายุยืนยาวนะคะ และการมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ดังนั้นถ้าใครได้เป็นเจ้าของครอบครองหยกที่มีสามสีในชิ้นเดียวกันก็คือฮกลกซิ่วเนี่ยก็จะได้มงคลทั้งหมดในชิ้นเดียวเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ความมงคลทั้งหมดนี้รวมกันนะคะ ก็ลองไปหาดูนะก็อาจจะมีเป็นรูปแกะสลักหยกนะคะ แบบตั้งโต๊ะนะคะ บูชาหรืออาจจะเป็นกำไลหยกหรือสร้อยแขนหยกนะคะ ที่มีสามสีอยู่ในชิ้นเดียวกันค่ะ ก็จะถือว่าเป็นมงคลสูงสุดทีเดียวค่ะ